ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ที่ริมทางเดินเจียงวู่เฉิงยืนเคียงข้างกับไปหลีเฉิงตามด้วยศิษย์กลุ่มใหญ่ที่อยู่ข้างหลังพวกเขาวังสวรรค์นั้นไม่เหมือนกับประตูมังกรวังสวรรค์นั้นเป็นสถานที่ที่เปิดเผยและสามารถให้ทุกคนเข้าชมได้เจียงวู่เฉิงนี่คือครั้งแรกที่เจ้าเข้าสู่วังสวรรค์ไปหลีเฉิงถามด้วยรอยยิ้มใช่เจียงวู่เฉิงพยักหน้าข้าขอเตือนเจ้าว่าการทดสอบของวังสวรรค์นั้นง่ายเป็นอย่างมากมันเป็นเพียงการเดินไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดและอย่าลืมว่าเจ้าไม่สามารถจะหยุดหรือถอยหลังได้หากเจ้าทำเช่นนั้นการทดสอบจะจบลงทันทีไปหลีเฉิงกล่าวหยุดไม่ได้เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วและถามหรืออีกในคือข้าต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆใช่ตราบใดที่เจ้าไม่หยุดลงเจ้าสามารถที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วปกติหรือแม้กระทั่งใช้ความเร็วที่ช้าเป็นอย่างมากนอกจากนี้เจ้าต้องรู้ไว้ว่าวังสวรรค์นั้นมีความยาวทั้งหมดหนึ่งกิโลเมตรไปหลีเฉิงกล่าวหนึ่งกิโลเมตรเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนสีหน้าในโลกภายนอกการเดินทางในระยะหนึ่งกิโลเมตรนั้นใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียว แต่วังสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยหุ่นที่จะพยายามหยุดเราดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะวิ่งตรงไปจนสุดทางเดินเพียงก้าวไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดเจ้าพร้อมหรือไม่ไปหลีเฉิงกล่าวแน่นอนเจียงวู่เฉิงพยักหน้าตกลงงั้นเราเริ่มกันเลยทันทีที่ประโยคนั้นจบลงเจียงวู่เฉิงและไปหลีเฉิงก็เปลี่ยนเป็นแสงและพุ่งไปยังปลายทางเดินการประลองเพื่อดูว่าใครจะไปได้ไกลที่สุดในวังสวรรค์ได้เริ่มขึ้นและพวกเขาทั้งสองเริ่มในเวลาเดียวกันที่ริมทางเดินมีศิษย์จำนวนมากกำลังเฝ้าคอยช่วงเวลาที่เจียงวู่เฉิงและไปหลีเฉิงปรากฏตัวขึ้นที่เส้นทางหุ่นมนุษย์จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งและพุ่งไปหยุดพวกเขาไปหลีเฉิงคืออันดับที่สองของทำเนียบมังกรปฐพีแสงประกายส่องเข้ามาในดวงตาของเจียงวู่เฉิงข้าได้ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องในสุสานดาบเป็นเวลาสองปีความแข็งแกร่งของข้าพุ่งขึ้นไปถึงจุดที่ข้าจะสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญทั่วไปในขั้นระเบิดหยินหยางอย่างไรก็ตามผู้มันสามารถกล่าวได้ว่าสิบอันดับแรกของรายชื่อทำเนียบมังกรปฐพีนั้นสามารถที่จะฆ่านักรบในขั้นระเบิดหยินหยางได้และผู้ที่ติดสามอันดับแรกนั้นคือสัตว์ประหลาดไปหลีเฉิงคือคนที่อยู่ในอันดับที่สองของทำเนียบมังกรปฐพีระหว่างเราทั้งสองใครจะแข็งแกร่งกว่าเจียงวู่เฉิงตั้งตารอที่จะแข่งขันกับไปหลีเฉิงเมื่อเขาเห็นหุ่นมนุษย์สิบตัวพุ่งเข้ามา ดวงตาของเขาเปล่งประกายเย็นชา ไสหัวไปให้พ้น เสียงดึงขึ้นพร้อมกับที่เงาดาบเย็นเยือกพุ่งออกมา ด้วยแก่นแท้แห่งปฐพีที่หลั่งไหลออกมาอย่างท่วมท้น เงาดาบที่ยังไม่ถึงตัวของหุ่นมนุษย์ได้กระแทกพวกมันออกไปในทันทีโดยไม่ต้องสัมผัสเจียงวู่เฉิงยังคงโจมตีต่อไปโดยไม่รอ แต่หุ่นอีกสิบตัวก็รีบเข้ามาหาเขา ความแข็งแกร่งของหุ่นทั้งสิบนั้นแข็งแกร่งกว่าหุ่นที่เขาเคยกระแทกกลับไป ยิ่งเราก้าวไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ หุ่นมนุษย์ที่แข็งแกร่งเหล่านี้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเจียงวู่เฉิงหรี่ตาราวกับเขามีความเข้าใจในวังสวรรค์แห่งนี้ ตอนนี้เขาเข้าใจสถานการณ์และเขาจะใช้พลังเต็มที่และเดินหน้าต่อไป มาเลย เจียงวู่เฉิงเปล่งเสียงคำรามวัดแกว่งดาบเงาที่ไม่มีการควบคุมโดยแฝงแก่นแท้แห่งลม เงาดาบที่น่าสะพรึงกลัวเฉกเช่นมังกรไฟส่งผลให้กระแทกหุ่นมนุษย์กลับไปอย่างง่ายดาย เจียงวู่เฉิงไม่ได้ถูกขัดขวางเลยดังนั้นเขาจึงเร่งรีบโจมตีหุ่นมนุษย์ต่อไป ในทางกลับกันไปหลี่เฉิงก็ใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาเช่นกัน ฝ่ามือของเขากระแทกไปข้างหน้าจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง ถุงมือสีแดงโลหิตของเขาเปล่งประกายแวววาวแรงโจมตีของเขาทำให้อากาศสั่นสะเทือนทุกการโจมตีของเขานั้นน่ากลัวการระเบิดแต่ครั้งนั้นผสานไปด้วยแก่นแท้แห่งไฟและน้ำ แก่นแท้แห่งน้ำและไฟ เห็นได้ชัดว่าไปหลี่เฉิงได้ผสานแก่นแท้ทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน แก่นแท้แห่งน้ำและไฟของไปหลี่เฉิงนั้นไม่อ่อนแอไปกว่าแก่นแท้แห่งลมและไฟของเจียงวู่เฉิง นอกจากนี้ทักษะมือเปล่าของไปหลี่เฉิงก็น่าหวาดหวั่นอย่างมาก และหุ่นมนุษย์ไม่เคยได้สัมผัสกับฝ่ามือของเขา สุดยอดมาก นั่นคือความแข็งแกร่งของอันดับสองในธรรมเนียมมังกรปฐพีงั้นหรือ สุดยอดมากไปหลีเฉิงนั้นแข็งแกร่งเกินไปทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนจะสามารถทลายสวรรค์และโลกได้ แม้ว่าข้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในรายชื่อทำเนียบมังกรปฐพี แต่ข้าไม่คิดว่าข้าจะต้านทางการโจมตีของเขาได้เจียงวู่เฉิงนั้นแข็งแกร่งเช่นกัน ความเข้าใจในแก่นแท้แห่งไฟและลมที่ผสานเข้ากันนั้นอยู่ระดับสูงด้วยการโจมตีที่รุนแรงและการโจมตีที่รวดเร็วของเขาทำให้หุ่นมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะต้านทานได้และถูกสับเป็นชิ้นๆ ทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งอย่างมากสิ่งที่ไปหลีเฉิงเคยกล่าวไว้นั้นเป็นจริงว่าเขายังไม่ได้ลงมือเต็มที่เมื่อเขาสู้กับลั่วอัง ศิษย์จำนวนมากพูดถึงเรื่องนั้นและทุกคนก็ตกตะลึงอย่างมาก อย่างไรก็ตามแม้พวกเขาจะแข็งแกร่งอย่างมาก แต่เมื่อเจียงวู่เฉิงและไปหลีเฉิงเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆหุ่นมนุษย์ที่แข็งแกร่งก็มีมากขึ้นและพวกเขาก็ถูกขัดขวางมากขึ้นในไม่ช้าทั้งคู่ก็เริ่มที่จะชะลอลงมันเริ่มยากสำหรับพวกเขาที่จะก้าวต่อไปสุดท้าย หุ่นมนุษย์พุ่งเข้าหาเจียงวู่เฉิงด้วยการโจมตีของกระบี่อย่างดุเดือดแต่เจียงวู่เฉิงใช้ดาบของเขาเพื่อต้านรับเงาดาบที่สะพรึงกลัวทะลวงอากาศและปะทะเข้ากับหุ่นมนุษย์ทำให้มันกระเด็นไปข้างหลัง อย่างไรก็ตามพลังของหุ่นมนุษย์ตัวนี้นั้นไม่ได้อ่อนแอแม้ว่ามันจะไม่สามารถที่จะทำร้ายเจียงวู่เฉิงได้แต่ก็ยังเพียงพอที่จะทำให้เขาหยุดลงการหยุดลงแค่ชั่วคราวนั่นหมายความการทดสอบครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงดังนั้นหุ่นที่อยู่รอบตัวเขาจึงหยุดลงทันทีในเวลาเดียวกันกับที่เจียงวู่เฉิงถูกหยุดลงไปหลีเฉิงก็ถูกหยุดลงด้วยพลังของหุ่นมนุษย์เช่นกันในช่วงเวลาเดียวกัน ทั้งคู่ได้หยุดลงและพวกเขาสิ้นสุดการทดสอบในเวลาใกล้เคียงกันในขณะนี้ระยะห่างระหว่างพวกเขานั้นน้อยกว่าสิบเมตรหนึ่งอยู่ข้างหน้าและอีกหนึ่งอยู่ข้างหลังเล็กน้อยในโลกภายนอกระยะทางแค่สิบเมตรนั้นเหมือนกับแค่นิดเดียวแต่ในวังสวรรค์มันซับซ้อนกว่ามากมันเมื่อเห็นฉากนี้ศิษย์ที่รุมดูอยู่ก็ยืนขึ้นด้วยความประหลาดใจและจ้องมองไปที่เจียงวู่เฉิงเจ้าวังขาวและดำรวมถึงปรมาจารย์คนอื่นๆก็มองฉากนี้เช่นกันแค่เพียงสิบเมตรเพียงสิบเมตรเท่านั้นมันสามารถย่นระยะด้วยกระบวนท่าเดียวเจียงวู่เฉิงนั้นโชคร้ายใช่ร่างที่อยู่ข้างหลังนั้นคือเจียงวู่เฉิงมันก็จริงที่อยู่ห่างเพียงแค่สิบเมตรแต่สิบเมตรในตอนนี้มันดูเหมือนเป็นระยะทางที่ไกลข้าแพ้แล้วข้าพยายามที่สุดแต่ข้าก็ยังพ่ายแพ้เจียงวู่เฉิงพูดอย่างช่วยไม่ได้เขาทำดีที่สุดแม้เขาจะใช้การผสานกันระหว่างแก่นแท้ลมและไฟด้วยพลังเต็มที่แต่เขาก็ยังอยู่ห่างไปถึงสิบเมตรเจียงวู่เฉิงกลับไปที่ริมทางเดินพร้อมกับไปหลีเฉิงศิษย์จำนวนมากมองพวกเขาอย่างตื่นเต้นเจ้าสองคนทำได้ดีมากเจ้าวังขาวกล่าวไปหลีเฉิงความแข็งแกร่งของเจ้าก้าวหน้าอย่างมากเมื่อเทียบกับสามปีก่อนเจ้าวังท่านพูดเกินไปข้าเพียงโชคดีเท่านั้นอย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เจียงวู่เฉิงได้มาทดสอบที่วังสวรรค์เขายังไม่คุ้นเคยกับที่แห่งนี้ถ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งข้าอาจจะไม่ใช่คู่แข่งของเขา ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากกว่าข้า ไปหลีเฉิงกล่าว เมื่อได้ยินอย่างนี้ศิษย์ที่อยู่รอบๆก็ตกตะลึงพวกเขาต่างไม่คาดคิดว่าไปหลีเฉิงจะยอมรับว่าเจียงวู่เฉิงนั้นแข็งแกร่งกว่าเขาทุกคนนั้นรู้ว่าไปหลีเฉิงนั้นอยู่อันดับที่สองในทำเนียบมังกรปฐพี ส่วนเจียงวู่เฉิง เขาอายุเท่าไหร่กันข้าแพ้แล้วมันคือความจริงถึงแม้ว่าเราจะประลองกันอีกครั้งแต่ข้าก็ยังแพ้อยู่ดีเจียงวู่เฉิงยิ้มและพูดเอาละเจ้าสองคนได้ประลองกันเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะคัดเลือกตัวแทนอีกเจ็ดตำแหน่งเมื่อได้ยินสิ่งที่เจ้าวังขาวกล่าวศิษย์ทั้งหลายกลับไปที่ลานฝึกซ้อมอีกครั้งและเริ่มการคัดเลือกการต่อเพื่อเป็นเจ็ดตัวแทนที่เหลือนั้นโหดร้ายอย่างมากเป็นการประลองที่ทุกคนนั้นต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของตนเองเฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่การคัดเลือกครั้งนี้หยางจู่ซวนเดินตรงไปที่ลั่วอังด้วยใบหน้าที่เย็นชาเจ้าคือลั่วอังใช่ไหม ตำแหน่งของเจ้าจะเป็นของข้า หยางจู่ซวนพูดอย่างเยือกเย็น น่าขัน ลั่วอังเตรียมตัวสู้กับหยางจู่ซวน เพียงไม่กี่นาทีต่อมาการต่อสู้ที่ดุเดือดก็ได้สิ้นสุดลงผลที่ได้นั้นเป็นที่น่าประหลาดใจของศิษย์วังมังกร ลั่งอังพ่ายแพ้อีกครั้งในครั้งแรกเจียงวู่เฉิงได้เอาชนะเขา และตอนนี้หยางจู่ซวนยังชนะเขาอีกแม้ว่าหยางจู่ซวนจะไม่สามารถเอาชนะลั่วอังได้ภายในสามกระบวนท่าเหมือนเจียงวู่เฉิง แต่เขาก็เอาชนะลั่วอังได้โดยไร้ข้อโต้แย้ง เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของหยางจู่ซวนนั้นมากกว่าลั่วอังอยู่มากสิบอันดับแรก ความแข็งแกร่งของหยางจู่ซวนนั้นแข็งแกร่งเพียงพอที่จะติดสิบอันดับแรกของทำเนียบมังกรปฐพี เรามีบุคคลที่แข็งแกร่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง ห้าห้า โชคไม่ดีของลั่วอังเขานั้นอยู่ในอันดับที่สิบสี่ของทำเนียบมังกรปฐพี แต่ในวันนี้เขาแพ้ให้แก่ผู้อื่นถึงสองครั้ง เมื่อได้ยินการสนทนาของศิษย์เจ้าวังขาวและคนอื่นๆก็มีความสุขและประหลาดใจหยางจู่ซวนแข็งแกร่งเพียงพอที่จะอยู่ในสิบอันดับแรกของทำเนียบมังกรปฐพี ซึ่งมันหมายความว่าพวกเขาอาจจะได้เพิ่มมาอีกตำแหน่ง แน่นอนพวกเขานั้นมีความสุขนอกจากหยางจู่ซวนแล้วยังมีหน้าใหม่ที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งที่ได้รับความสนใจ คนคนนี้คือซูรูสตรีนางนี้ ทักษะดาบของนางแปลกมาก นางเอาชนะศิษย์อาวุโสสามคนติดต่อกัน หนึ่งในนั้นคืออันดับที่ยี่สิบเก้าในทำเนียบมังกรปฐพี ในขณะที่เหล่าศิษย์กำลังถกเถียงเรื่องนี้ ซูรูก็เอาชนะคนที่สี่ ดังนั้นนางจึงมีโอกาสดีมากที่จะได้เป็นตัวแทนบรรดาหน้าใหม่ทั้งสี่คนได้เข้าร่วมการคัดเลือกครั้งนี้เจียงวู่เฉิงหยางจู่ซวนซูรูและซูหลีนอกจากซูหลีคนที่เหลือทั้งสามจะได้รับคำแนะนำจากวังมังกร พวกเขาสามารถเข้าร่วมการคัดเลือกที่จัดขึ้นในราชวงศ์เทียนซ่งในเดือนหน้า ฮ่าฮ่าเจ้าทั้งสามยอดเยี่ยมจริงๆพวกเจ้าทั้งสามเป็นพี่น้องของข้าหวางหยวนยิ้มและพูดอย่างภูมิใจโดยเฉพาะวู่เฉิงเจ้าหน้าเกรงขามเมื่อเจ้าประลองกับไปหลีเฉิงทุกคนรู้ว่าเขาอยู่อันดับที่สองในทำเนียบมังกรปฐพีแต่ข้าก็ยังคงพ่ายแพ้เจียงวู่เฉิงพูดพร้อมกับส่ายหัวเขาไม่ภูมิใจหรือมีความสุขแม้แต่น้อยเขาคิดว่าหลังจากที่เขาบ่มเพาะอย่างจริงอยู่ในสุสานดาบเป็นเวลาสองปีความแข็งแกร่งของเขาน่าจะเพียงพอที่จะดูถูกทำเนียบมังกรปฐพีแต่เห็นได้ชัดว่าเขาคิดผิดแม้แต่ไปหลีเฉิงที่อยู่ในอันดับที่สองก็ยังยากที่จะเอาชนะไม่ต้องพูดถึงเสวี่ยหยุนที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งเนื่องจากเขาอ่อนแอกว่าไปหลีเฉิงเล็กน้อยเสวี่ยหยุนนั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน การคัดเลือกที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้าจะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากทุกที่เสวี่ยหยุนอัจฉริยะหาที่เปรียบไม่ได้ที่หอคอยขนนกโลหิตฝึกฝนนั้นจะเข้าร่วมด้วยเช่นกันซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะได้สู้กันเจียงวู่เฉิงคิดและเป็นห่วงในเรื่องนี้สามปีที่แล้วไปหลีเฉิงและฉิงกังร่วมมือกันสู้กับเสวี่ยยุนแต่พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมออย่างไรก็ตามเสวี่ยยุนอยู่เพียงแค่ขั้นอาณาแก่นทองคำอันลึกซึ้งในตอนนั้นสามปีผ่านไปความแข็งแกร่งของเสวี่ยยุนจะอยู่ขนาดไหนกันเจียงวู่เฉิงเหล่ตาเล็กน้อยหากเขาต่อสู้กับเสวี่ยหยุนในตอนนี้และไม่ได้ใช้ทักษะลับผลาญวิญญาณเขาก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะได้เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือนก่อนจะถึงการต่อสู้ข้าต้องหาวิธีที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งภายในเดือนที่เหลือนี้ประกายแสงส่องภายในดวงตาของเจียงวู่เฉิงหลังจากได้รับตำแหน่งการเป็นตัวแทนแล้วเจียงวู่เฉิงออกจากลานฝึกซ้อมและไปที่ศาลาลับทันทีเมื่อมาถึงที่นั่นเขาก็แลกเปลี่ยนเม็ดยาสวรรค์จำนวนมากมายหลังจากนั้นเขาอุทิศตัวเองเพื่อฝึกฝนอย่างจริงจังเป็นเวลาหนึ่งเดือนตลอดทั้งเดือนเขาขังตัวเองอยู่ภายในห้องโดยไม่ก้าวออกจากประตูแม้แต่น้อยหยางจู่ซวนและซูรูก็มีความตั้งใจจริงเช่นกัน ทั้งคู่รู้ดีว่าเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือนก่อนจะถึงการคัดเลือกการปรับปรุงใดๆในการช่วงเดือนนี้อาจจะเพิ่มโอกาสในการชนะการคัดเลือกหวางหยวนได้รับความเดือดร้อนตลอดทั้งเดือนเพราะทุกคนในมุ่งมั่นในการบ่มเพาะอย่างโดดเดี่ยว ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหาคนที่จะดื่มกับเขาได้ หนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วบนเตียงในห้องของเขาเจียงวู่เฉิงลืมตาขึ้นมาพร้อมกับมีลมหายใจออกมาจากปากของเขาข้ากลืนเม็ดยาสวรรค์วันละเม็ดในเดือนนี้ มันสิ้นเปลืองอย่างมากถึงแม้ว่ามันจะสูญเปล่าไปเยอะแต่มันช่วยให้การบ่มเพาะของข้าไปถึงอาณาแก่นทองคำลึกซึ้งขั้นสูงสุด เขากำมือแน่นและรู้สึกว่าพลังของเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมามาก ก่อนหน้านี้ในสุสานดาบการบ่มเพาะของเขามาถึงขั้นอาณาแก่นทองคำอันลึกซึ้งแล้ว เหลืออีกเพียงนิดเดียวจะถึงจุดสูงสุดของอาณาแก่นทองคำอันลึกซึ้ง นอกจากนี้ในที่สุดข้าก็เข้าใจในกระบวนท่าที่แปดของเพลงดาบไร้ลักษณ์เจียงวู่เฉิงยิ้มพลางกล่าวพึมพำ กระบวนท่าที่เจ็ดของเพลงดาบไร้ลักษณ์นั้นสามารถใช้ออกได้โดยบางคนที่มีความเข้าใจสูงในแก่นแท้แห่งลมและแก่นแท้แห่งไฟมันไม่จำเป็นที่ต้องผสานแก่นแท้ทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน ในขณะที่กระบวนท่าที่แปดนั้นจำเป็นต้องใช้แก่นแท้ทั้งสองชนิดมารวมกันก่อนที่จะใช้ได้กระบวนท่านี้ช่วยให้เจียงวู่เฉิงยกระดับความแข็งแกร่งของเขาเข้าสู่ระดับใหม่ มันน่าเสียดายที่ข้ายังคงไม่สามารถรวมแก่นแท้แห่งดาบทั้งสามชนิดได้ภายในหนึ่งเดือนนี้ข้าต้องบ่มเพาะไม่งั้นข้าคงได้พยายามที่จะผสานมันมากขึ้น เจียงวู่เฉิงพึมพำด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ